สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มหลายอย่างเลยครับ เอ้า บ่หลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจริงๆครับ มาแซ่บๆบ่าวต้อมครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทางไกลทางไกล มาแซ่บๆบ่าวต้อมกันครับ โอ้ เมนูโปรดบ่าวต้อมพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องบ่ใหญ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวต้อมมากินอยู่สวนยายน้องข้าวหอมครับพี่น้อง อุ้ย ผักอยู่ข้างหลังบ่าวต้อม อุ้ย งามคักพี่น้อง ผักหลายอย่างครับ นี่ก็เก็บละสวนครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้พี่น้อง ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ มะเขือนี่ก็เก็บอยู่สวนครับพี่น้อง ถั่วพู แล้วก็เป็นกระเจี๊ยบแดงพี่น้อง พริกครับเนี่ย แล้วก็ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้อง ผักแพว กับไอ้ผักชีใบเลื่อย ผักหอมเปรย์นะครับพี่น้อง มากินอยู่สวนพี่น้องมื้อนี้ อู้ บรรยากาศดีแฮง ช่วงบ่ายๆเนี่ย ครับ โป่งๆครับ หอมขนาดพี่น้อง พริกคำใหญ่ๆ อันนี้ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินพี่น้อง ใส่ปลาข่อพี่น้อง แต่ว่าปลาข่อบ่าวต้อมบ่ได้เอามานำครับ โอ้ แต่ละคำพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง มะเขือสดๆ เลยพี่น้อง กระเจี๊ยบพี่น้อง <coughs> กระเจี๊ยบแดง อ่อนๆ นี่ครับพี่น้อง แซ่บขนาดครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับ ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินมูมมามจั่งใดกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ